ครับสวัสดีครับพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนนะครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับนำเสนอเรื่องราวสาระของข่าวสารงานพัฒนาชุมชนที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนครับวันนี้วันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับรายการของเรา เจอกันที่สวทนะครับ คลื่น 95.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับสวทพะเยาแห่งนี้นะครับวันนี้ผู้ร่วมรายการของเรามี แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อสุจิตราพิเคราะห์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอกคำใต้ค่ะ
อีกท่านหนึ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุวรรณาวงศ์ประสิทธิ์ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดพะเยาค่ะ
ครับสำหรับเสาร์นี้นะครับ เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ม่อนทานตะวันนะครับการจดทะเบียนสมรสณที่ม่อนทานตะวัน บ้านป่าซางตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้ครับและอีกงานหนึ่งก็คืองาน วัน ดอกคำใต้งาม เป็นประจำทุกปีนะครับที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้นะครับวันนี้ทั้งสองท่านนะครับจะมาร่วมให้ข้อมูลข่าวสารกับท่านผู้ฟังครับท่านพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วครับเชิญครับ ครับกราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทางบ้านทุกท่านครับพบกับรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชน ของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาครับท่านครับท่านครับวันนี้รายการฟังสบายของเฮา วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2557 นะครับวันนี้เรามีผู้ร่วมรายการ2ท่านนะครับเป็น สุภาพสตรีนะครับงามๆนะครับจากอำเภอดอกคำใต้2ท่านนะครับเขาอยากจะให้ทั้งสองท่านช่วยแนะนำตัวกับท่านผู้ฟังทางบ้านด้วยล่ะครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า ชื่อสุจิตราพิเคราะห์นะเจ้า ตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติการสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดอกคำใต้เจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้านางสุวรรณาวงศ์ประสิทธิ์เจ้า ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอดอกคำใต้เจ้า
ครับท่านผู้ฟังครับคุณสุวรรณาวงศ์ประสิทธิ์นี่เพิ่นก็นอกจากเพิ่นจะเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอดอกคำใต้แล้ว อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับท่านก็ยังเป็นประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีของจังหวัดพะเยาหรือว่ากพสจ.จังหวัดพะเยาฮอสตวยนะครับวันนี้มาในนามของตัวแทนของพี่น้องชาวดอกคำใต้นะครับเนาะ
เจ้า
ช่วงนี้นี่ ดอกคำใต้กำลังโด่งดังไปทั่วประเทศเลยนะ
เจ้า
โด่งดังไปทั่วโลกก็ว่าได้นะเพราะว่าทั้งสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันที่สำคัญที่จะมาถึงนะ14 กุมภาพันธ์คือวันเนี่ยครับ วันแห่งความรักนะ
แห่งความรัก เจ้า
วันวาเลนไทน์น้องนุ้ยมีข่าวเด็ดที่จะบอกกับท่านผู้ฟังครับว่ามีงานสำคัญเกิดขึ้นที่ ตำบลภูซางอำเภอดอกคำใต้ครับ
เจ้า ในการนี้นะเจ้า ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยานะเจ้าเปิ้นก็มีกิจกรรมในการปลูกทุ่งดอกทานตะวันนะเจ้าตีตำบลป่าซางนะเจ้า แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นม่อนแล้วนะคะเนาะ
เป็นม่อนแล้วนะเนาะ
ค่ะเพราะว่าลักษณะภูมิประเทศของตำบลป่าซางนะเจ้าก็จะเป็นลักษณะเป็นดอยนะคะก็ฮ้องกันว่าม่อนนะเจ้า จะมีกิจกรรมในวันที่14กุมภาพันธ์2557นะเจ้าณทุ่งทานตะวันนั่นก็คือ บอกรักที่ทุ่งทานตะวันมนรักดอกคำใต้เจ้าซึ่งในกิจกรรมของงานนะเจ้าก็จะมีการจดทะเบียนสมรสนะเจ้าค่ะ
โอ้ ครับผมน่าสนใจทีเดียวนะครับเนาะ
เจ้า
แล้วหมู่เฮาจดกันหรือยังนี่รับทะเบียนสมรสเนี่ย จดกันแล้วก็หมดสิทธิ์เลยกันบ่มีสิทธิ์ที่จะไปจดทะเบียนใหม่นะครับเนาะ
เจ้า ค่ะ เจ้า ก็อยากเชิญชวนกับพี่น้องนะเจ้า
อืม
ประชาสัมพันธ์งานตัวนะเจ้าเนาะว่าตีอำเภอดอกคำใต้เฮาก็มีทุ่งดอกทานตะวัน
ครับ อืม
ตีงดงามนะเจ้าตีเหลืองอลามดอกใหญ่บ่แป้ตีจังหวัดอื่นๆเหมือนกันนะคะ
ครับ กำลังบานเลย
เจ้าตอนนี้กำลังบานเลยนะเจ้าส่วนในเรื่องของคุณสมบัติของการจดทะเบียนนะเจ้า
ครับ
ก็อย่างแรกนะเจ้าเนาะก็จะต้องมีอายุบ่ต่ำกว่า17ปีบริบูรณ์คนตี จะต้องนำบิดามารดาหรือผู้ปกครองมาให้ความยินยอมตัวนะเจ้า
อืม
ในกรณีตีมีอายุต่ำนะจ๊ะต่ำกว่า17ปีบริบูรณ์นะคะในกรณี2ก็คือถ้า ส่วนที่ผู้ที่มีอายุ20ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเนี่ยสามารถดำเนินการจดทะเบียนสมรส ได้ด้วยตัวเองเลยนะจ๊ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วแต่ไปยื่นใบสมัครแจ้งความประสงค์ที่จะขอจดทะเบียนที่ไหนครับ
เจ้าก็สามารถยื่นความประสงค์จะจดทะเบียนได้ ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้นะเจ้าส่วน
ครับ
คนที่ประสงค์จะจดทะเบียนในงานบอกรักทุ่งทานตะวันมนรักดอกคำใต้นะเจ้าก็ยื่นภายในวันที่3ถึงวันที่13กุมภาพันธ์ 2557เจ้า
อืม ครับผมบ่จำกัดอายุตั้งแต่17ขึ้นไปตัวนะ
เจ้า
ถ้าคนเฒ่าเราที่บ่ได้จดทะเบียนมาเตือนแล้ว80 90มันจะขอไปจดได้ก็
ได้เจ้าในส่วนนี้เฮารับเฉพาะคนที่ยังบ่ได้จดทะเบียนเตื้อเนาะเจ้า
ยังไม่ได้จดทะเบียนนะเห็นว่าท่านนายกอบจท่านนายกวรวิทย์วรณศิริเพิ่นมีรางวัลให้ตัวละ
เจ้ารู้สึกว่า
เป็นอะไรอย่างครับ
รางวัลนั่นนะเจ้าก็จะเป็นสร้อยคอทองคำนะเจ้าเนาะ มีทั้งหมดทั้งกันอยู่10เซนนะเจ้าแต่เพิ่นบอกว่า
ครับ
ขอเซอร์ไพรส์ไว้ก่อนนะเจ้าเนาะว่าบ่บอกว่าแต่ละเส้นน่ะมีค่าน้ำหนักต่อใดนะเจ้า
ก็ท่านผู้ฟังทางบ้านก็ถ้าไผยังไม่ได้จดทะเบียนเตือนนะครับเนาะ ก็รีบไปแจ้งความจำนงเนี่ยนะครับงานนี้มีรางวัลตัวนะฮะที่สำคัญก็คือได้ถ่ายรูป
เจ้า
ตีม่อนทานตะวันตัว นะเปิ้นจะมีบริการ
เจ้า
งานนี้ตั้งแต่เวลาเจ้าขนาดนักเนี่ย
เจ้า
เวลาตั้งแต่ 6:30 น
เจ้า6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเนาะ
เป็นต้นไป ถึง 7 โมงนี่คู่รักทุกคู่ จะพร้อมกันที่ม่อนทานตะวันนะครับที่บ้านปะซางตำบลปะซางนะครับอำเภอดอกคำใต้ หลังจากนั้น 7 โมงถึง 8 โมงก็จะเป็นขบวนแห่คู่รัก นะฮะมีขบวนแห่ตัวเนาะ
เจ้าขบวนแห่ค่ะ
<laughs> หน้าที่ทุกม่อนทานตะวันนี่นะครับ
เจ้า
หลังจากนั้น 8 โมงถึง 9 โมงก็ผู้ว่าจะเป็นประธาน เป็นพิธีการจดทะเบียนสมรส มอบทะเบียนสมรส แล้วก็มีการบันทึกภาพตัวเองเนาะ
เจ้า
ท่ามกลางไอ้ดอกทานตะวันที่งามๆกำลังเบ่งบานในขณะนี้นะครับ
เจ้า
ครับครับเราลองไปฟังวันนั้นน้องนุ้ยกับหัวหน้ายุทธภูมิไปร่วมแถลงข่าวตัวเนาะ
เจ้า
จำได้ก็วันที่อย่างนะที่แล้ววันนี้ การแถลงข่าวที่ผ่านมานะฮะ หน้าที่ม่อนทานตะวันนะครับ จำวันที่มาได้แต่ว่าเป็นอย่างนะครับวันนั้นเราได้ บันทึกเสียงของท่านผู้ว่าและก็ของท่านนายก นายกอย่างก็
วรวิทย์ บูรณศิรินะเจ้า
<laughs> วรวิทย์บุรณศิริ จะได้อู้ฟังนะครับเป็นบางตอนนะฮะ
เจ้า
ก็เกี่ยวกับเรื่อง แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาแล้วก็กิจกรรมในวันที่14วาเลนไทน์นี้นะครับเราไปฟังกันสักหน่อยครับ
เจ้า
เชิญครับ
ผู้มีเกียรติพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ถ้าถามถึงบรรยากาศ ของการท่องเที่ยว จังหวัดพะเยา คิดว่าถึงวันนี้จังหวัดพะเยาเรา เริ่มเป็นที่ นิยม เป็นที่สนใจของบรรดานักท่องเที่ยวนักยิ่งขึ้น นับตั้งแต่ ในอดีตที่ผ่านมาเรามีที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง มาอย่างยาวนานนั่นก็คือกว้านพะเยาทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือตั้งอยู่ ในกลางเมืองพะเยา เรามี แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายที่ไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูนาง ภูซาง ภูลังกา เอามีวัดวารามที่สำคัญหลายแห่ง สำหรับสถานที่แห่งนี้ที่ผ่านมาเราใจชื่อว่าทุ่งทานตะวัน ตำบลป่าซางอำเภอดอกคำใต้ ได้ เปิดตัวไปตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาจนถึงขณะนี้ก็ประมาณ เกือบ 1 เดือน จากวันนั้นถึงวันนี้ ก็เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าได้รับความสนใจ และก็เป็นที่รู้จัก ของบรรดานักท่องเที่ยวทั้งคนจังหวัดพะเยาและก็ คนในจังหวัดต่างๆ
ผมถือว่าเราจะทำวิกฤตให้เป็นโอกาส พี่น้องครับ แปลงทานตะวันแห่งนี้ น่าจะเป็นแปลงเดียวในประเทศไทยณเวลานี้หรือ 14 กุมภาพันธ์นั้นจะมีดอกทานตะวันบาน นะครับ ก็เพราะอย่างที่ผมนำเรียนครับ ปีแรกพี่น้องเกษตรกรยังไม่ค่อยเข้าใจในช่วงของเวลา บนวิกฤตที่ยังไม่เข้าใจทำให้เราปลูกทานตะวันช้าไป หนึ่งเราไม่สามารถจะเปิดได้ทันปีใหม่ นะครับ แต่เราก็มีเทศกาลอื่นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวได้ เช่นวันเด็ก เราเปิดเมื่อวันที่ 8 เราก็มีกิจกรรมวันเด็กขึ้นมาเป็นหมื่นๆคนครับ ลูกหลานเราทั้งจังหวัดพะเยา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านยังเคยนำเรียนว่า เด็กๆที่ไปศาลากลางจังหวัดยังบอกว่าจะไปไหนต่อเขาจะมาที่ม่อนทานตะวันแห่งนี้ นะครับ อันดับที่2เทศกาลปัจจุบันครับตรุษจีน 30 31 เป็นช่วงตรุษจีนนะครับวันไหว้30 31 ก็เริ่มเป็นวันเที่ยวนะครับวันนี้ท่านครูฤทธิ์นะฮะอาจารย์สมฤทธิ์สุวรรณกรินทร์ก็มาท่องเที่ยวในเทศกาลตรุษจีนคนจีนก็จะหยุดประมาณ 5-7 วันเพื่อท่องเที่ยวเพราะในช่วงนี้เราก็รับท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวในช่วงตรุษจีน และที่สำคัญเรายังมีแปลงทานตะวันที่ยังไม่ได้บานหรือกำลังเบ่งบานในช่วง 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์เนี่ยเราจะมีดอกทานตะวันที่บานและจะเลือกแปลงที่สวยที่สุดนะครับทำพิธีจดทะเบียนสมรสที่ทุ่งม่อนทานตะวันของเราขออนุญาตติดคำว่าทุ่งทานตะวันม่อนทานตะวันของเราที่ดอกคำใต้ครับ
เอาละครับตอนนี้นะฮะเรากลับมาที่รายการของเฮานะครับ จาก งานจดทะเบียนสมรสที่ม่อนทานตะวันบอกรักที่ทุ่งทานตะวันมนรักดอกคำใต้แล้ว งานนี้จะเชื่อมต่อกับแห่งงานหนึ่งที่สำคัญนะครับเนาะวันนี้นะครับเรามีรายละเอียด ของงานนะครับจาก คุณสุวรรณาวงศ์ประสิทธิ์นะครับท่านประธานกพส.ประธานแม่บ้านอำเภอดอกคำใต้เราจะได้เล่าให้ฟังว่า กิจกรรมของงานวันดอกคำใต้งามนี่ นะฮะหลังจากที่ไปจดทะเบียนสมรสที่ม่อนทานตะวันแล้วเนี่ยก็จะมีงานต่อเนื่อง เป็นงานจะได้บังคับวัตถุประสงค์ของงานครับ
วัตถุประสงค์ของงานวันดอกคำใต้งามนะเจ้าและของดีอำเภอดอกคำใต้ประจำปี 2557 นะเจ้าก็มี การจัดงานนะเจ้าระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 กุมภาพันธ์นะเจ้าคือว่า วัตถุประสงค์ของงานคือได้แสดงพลังความสามัคคีนะเจ้าของทุกภาคส่วนนะเจ้าได้จะมีการประชาสัมพันธ์เผยแพร่ ผลงานนะเจ้ากิจกรรมของการพัฒนานะเจ้าของหน่วยงานและองค์กรต่างๆนะเจ้าเนาะแล้วก็เป็น รวมทั้งส่งเสริมบทบาทของกลุ่มสตรีนะเจ้า รวมทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โดยนะเจ้าเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะเจ้าของคนทางอำเภอดอกคำใต้เลยนะเจ้า
เป็นงานที่จัดทุกประจำเป็นประจำทุกปีเลยมั้ยครับ
เจ้าเป็นงานประจำปีเลยเจ้าจะต้องจัดทุกปีเจ้า
อ๋อเป็นงานประจำปีเป็นประเพณีไปเลยนะฮะ
เจ้า
กิจกรรมจะมีอย่างพ้องครับช่วงตั้งแต่เมื่อไรถึงเมื่อไรครับ
อ๋อกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13นะเจ้า 13 ถึง 15นะเจ้า
ครับ
ช่วงเจ้าของวันที่ 13นะเจ้าจะเริ่ม ชมนิทรรศการของ ท้องถิ่นนะเจ้าแล้วก็ส่วนราชการของโอท็อปนะเจ้าของทุกๆตำบลนะเจ้าเริ่มเวลา 9 โมงนะเจ้า 9 โมงเจ้านะเจ้าเนาะเจ้าแล้วก็ 9 โมงครึ่งนี่จะเป็นการประกวด การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะเจ้าหรือบ้านเฮาเรียกว่าการเต้นลายแดนนะเจ้า
อ๋อครับผม
ส่วนภาคกลางคืนนะเจ้าจะมีการแสดงการประกวดร้องเพลงนะเจ้าของทาง
มีการประกวดร้องเพลงด้วย
เจ้าของทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกตำบลเลยนะเจ้า
ครับ
ค่ะ ส่วนวันที่ 14นะเจ้าวันที่ 14นี่จะเป็นการรวมพลังขององค์กรสตรีกลุ่มสตรีเฮาทั้งอำเภอเลยเจ้าอาจจะมีการเดินขบวนนะเจ้าเดินขบวนลงรณรงค์ รวมพลังของสตรีทั้งอำเภอประมาณ 3,000 กว่าคนนะเจ้า
3,000 กว่าคนนะฮะ
เจ้า
โหแน่นหนาพอสมควรนะครับเนาะ
เจ้า พอ ภาค ตอนประมาณ 10 โมงครึ่งนะเจ้า 10 โมงครึ่งก็จะเป็นการประกวดการประกอบอาหารนะเจ้าของกลุ่มสตรีนะเจ้าทั้งทุกๆตำบลเลยนะเจ้า
ครับ
ค่ะ
มีกิจกรรมอะไรอย่างไรครับ
กิจ
ของวันที่14
ของ 14
ภาคค่ำนี้ก็ครับ
เจ้าภาคค่ำภาคค่ำก็เป็นการกิจกรรมของ
อ่า
กลุ่มแม่บ้านกลุ่มสตรีเนี่ยเจ้าจะเป็นการประกวด สตรีงามพร้อมนะเจ้าเป็นแม่บ้านเฮาเนี่ยเจ้าประกวดตั้งแต่เริ่มตั้งแต่อายุ40ขึ้นไปนะเจ้า
อืม ครับครับครับ
ค่ะจะ
นี่คนอื่นไปสมัครได้ก็คนอำเภออื่นไปสมัครได้ก็ครับ
อ๋อบ่ได้เจ้าจะต้องเจ้าจะต้อง
ไม่ได้ ต้องเน้นนักของแม่เป็นแม่บ้านที่อำเภอดอกคำใต้ล่ะ
เจ้าแล้วมีภูมิลำเนาที่อยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านภายใน1ปีนะเจ้าถึงจะสมัครได้นะเจ้า
<chuckles> อ๋อ ครับครับ
ค่ะ
อืม แล้วก็ วันต่อไปแล้วครับวันที่15แล้วครับมีกิจกรรมอย่างครับ
อ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนะเจ้าของภาคกลางคืนของวันที่ 14จะมี
เอากลางคืน อ่า
การจัดกิจกรรมงานขันโตกนะเจ้า
โอ้มีขันโตกตัว
เจ้าถ้าจะได้ก็ขอเชิญชวนนะเจ้าเชิญชวนทุกท่านมาเที่ยวงานตัวเนาะเจ้า
ครับ ครับ
จะมี ดนตรีพื้นบ้านนะเจ้าเป็น
อืม
การแสดงของวงลางของตำบลดอกคำใต้ตัวเนาะเจ้าเนาะ
อืม
เจ้า
น้องนุ้ยลองชวนท่านผู้ฟังทางบ้านมาแอวงานดอกคำใต้งามจริงมั้
เจ้าในส่วนของงานดอกคำใต้งามนะเจ้าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่29แล้วนะเจ้าซึ่งจัดเป็นประจำทุกปีเนาะ ในส่วนนี้นะเจ้าก็จะมีในการจำหน่ายบัตรสลากกาชาดนะเจ้าเนาะเพื่อสมทบทุนเข้าสู่ กาชาด หน่วยกาชาดเปิ้นนะคะในการนี้ก็คือจะต้อง งานดอกคำใต้งามนี่ก็เป็นความร่วมมือของส่วนราชการทุกภาคส่วน
อืม
พ่อค้าประชาชนนะเจ้ากลุ่มองค์กรสตรีเนาะที่จะต้องแสดงพลังให้กับคนอำเภออื่นฮู้นะเจ้าว่า
ครับ ครับผม
อำเภอดอกคำใต้เฮามีพลังตีเข้มแข็งนะเจ้าในส่วนของการจัดงานเองนะเจ้าก็จะมีการประกวดส้มตำลีลาตัวนะเจ้าเนาะ
มีประกวดส้มตำด้วยนะฮะ
ค่ะ
เจ้า
เพราะว่าจะเป็นตัวแทนของสตรีของทุกตำบลนะเจ้าว่าเปิ้นจะมีลีลา
<chuckles> ครับ
มีฝีไม้ลายมือในการตำส้มตำให้เกิดความเพลิดเพลินและอร่อยนะเจ้าก็จะมีคณะกรรมการพิจารณาแห่งกำหนึ่งนะเจ้าส่วนในงานตีในวันที่14ตียังไม่ได้แจ้งเตือนเนาะ
อืม ครับ
ก็จะมีในการประกวดพืชผลทางการเกษตรนะเจ้า
อืม
ก็เปิดโอกาสให้กับเกษตรกรทุกท่านนะเจ้าเนาะ
ครับ
มีส่วนในการมีส่วนร่วมในงานดอกคำใต้งามนะเจ้ามีการจัดทำ พืชผลทางการเกษตรอย่างเช่นฟักทองนะเจ้า
ครับ
ข้าวโพดเนาะกระเทียมนะเจ้า
อ๋อ <chuckles>
ก็สามารถไปประกวดได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็จะมีการประกวดไก่ชนงามตัวนะเจ้าซึ่งในส่วนนี้ก็ทางส่วนราชการของดอกคำใต้ก็มีส่วนร่วมทุก
อืม
หน่วยงานนะเจ้า
ครับ
ค่ะแล้วในส่วนภาคกลางคืนเนาะก็บ่ได้ลืมนะเจ้าเนาะแวะเวียนไปแอวงานดอกคำใต้งามการประกวดสตรีงามพร้อมนะเจ้าเพื่อ สตรีงามพร้อมนั่นพร้อมจะใดนะเจ้า
ครับ
ก็คือหนึ่งในเรื่องของคุณงามความดีตีเปิ้นได้ประพฤติปฏิบัติในการมีส่วนร่วมการความมีการเสียสละเพื่อชุมชนและหมู่บ้านนะเจ้าเนาะและก็การพิจารณาจากความงามตั้งนอกเนาะนะเจ้าก็จะพิจารณาจากคณะกรรมการกิตติมศักดิ์
อืม อ๋อ
ค่ะ
ครับผมโอ้น่าสนใจแต้ๆเลยนะฮะฟังทั้งสองท่านอู้ถึงงานกิจกรรมของวัน
เจ้า
ครับแล้วก็มีวันที่
วันที่15นะเจ้า
15ครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของงาน
เออไฮไลท์อ๋อครับมีงานอย่างครับ
อีกคืนหนึ่งนะเจ้า ซึ่งเป็นคืนสุดท้ายนะเจ้าเนาะในงานเนี่ยก็จะมีการจำหน่ายสินค้าธงฟ้าราคาประหยัดนะเจ้าของการค้าภายในจังหวัดพะเยารวมในงานตัวนะเจ้าเนาะ
อืม ครับครับ
ซึ่งจำหน่ายตั้งแต่วันที่13ถึง15 จำหน่ายเป็นระยะเวลาทั้งหมด3วันนะเจ้า
ครับ อืม
แล้วในภาคกลางคืนของวันที่15นะเจ้าเนาะก็จะมีการจับ สลากกาชาดนะเจ้าอำเภอดอกคำใต้มีทุกคนมีสิทธิ์มีสิทธิ์ในการซื้อและมีสิทธิ์ในการลุ้นของรางวัลตัวนะเจ้าแล้วก็จะมีการประกวดนางสาวดอกคำใต้เจ้าอันนี้คืออยากจะให้
อืม
ตังอำเภออื่นเนาะนักท่องเที่ยวนะเจ้า
ครับ
ว่าอำเภอดอกคำใต้ เฮาตามคำขวัญอำเภอดอกคำใต้นะเจ้าเนาะเจ้าก็มีสาวงามดอกคำใต้นะคะตอนนี้ก็เชิญชวนนะเจ้า น้องๆนางสาวทั้งหลายนะคะตียังไม่ได้จดทะเบียนสมรสเตือ
ครับอืม
มีคุณสมบัติก็คือเป็นคนตีมีภูมิลำเนาอยู่อำเภอดอกคำใต้นะเจ้า
อืมอืมอืม
มีส่วนสูงตั้งแต่160 เซนติเมตรขึ้นไปนะเจ้าแล้วก็ตีสำคัญนะเจ้าท่านก็จบการศึกษาขั้นต่ำเนาะ
อืม
ม.3 หรือว่าระดับปวชนะเจ้าตรงนี้ก็สามารถขอรับใบสมัครเป็นสาวงามดอกคำใต้ได้นะเจ้าตรงนี้ก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆนะเจ้าที่สนใจเนาะเพื่อเปิดโอกาสให้ในเรื่องของการแสดงออกของเยาวชนนะเจ้า
ครับ
ค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับบ่ได้ลืมนะครับวันที่13 14 15ปากันไปแอวงานวันดอกคำใต้งามนะครับมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่น่าสนใจที่ทั้งสองท่านได้อู้ให้ฟังผ่านรายการฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนในวันนี้นะฮะอย่าลืมเด็ดขาดนะครับเฮาปะมีนัดกันที่อำเภอดอกคำใต้นะครับช่วงวันที่13 14 15เชิญไปแอวนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ มีข่าวสารทางด้านงานพัฒนาชุมชนอีกข่าวสารหนึ่งนะครับก่อนที่จะปิดท้ายรายการนี้นะครับนั่นก็คือการประชุมชี้แจงการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานในเขตเมืองนะฮะก็ตีดอกคำใต้นะครับซึ่งเมื่อวันที่5กุมภาพันธ์วันพุธที่ผ่านมานี้นะครับ ทางกลุ่มงานสารสนเทศ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับได้ไปร่วมประชุมชี้แจงการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานเขตเมืองนะฮะนั่นก็หมายถึง ที่ว่าการอำเภอเมืองดอกคำที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้นะครับซึ่งมีกิจกรรม ประชุมชี้แจงอยู่2จุดนะครับท่านครับจุดแรกก็ที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองดอกคำใต้ ที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้นะครับก็เป็นจุดการประชุมชี้แจงของพี่น้อง อยู่ในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะครับก็โดยท่าน นายกนะครับจิรเดชศรีวิราชนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้ท่านมาเป็นประธานมอบนโยบายและก็กล่าวเปิดการประชุมชี้แจงกลุ่มเป้าหมายที่มาร่วมกันก็เต็มห้องประชุมนะครับเนาะจากพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขของชุมชนนะครับหรือว่าอสม.และก็ผู้นำชุมชนนะครับจาก26กว่าชุมชน รวมทั้งสิ้น260กว่าคนนะครับได้มาร่วมรับฟังการชี้แจง เกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานซึ่งจะต้องดำเนินการจัดเก็บข้อมูลให้เสร็จสิ้นนะครับภายในเดือนมีนาคมนี้ข้อมูลนี้ก็จะใช้ประโยชน์ในการวางแผน พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านสุขภาพด้านการศึกษาทุกๆด้านนะครับให้กับพี่น้องในเขตชุมชนเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้นะฮะก็เอานำไปเป็นกำหนดยุทธศาสตร์ นำไปวางแผนพัฒนาท้องถิ่นนะซึ่งอันนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับทั้งท่านนายกจิรเดชศรีวิราชนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองดอกคำใต้รวมพร้อมทั้งทีมงานของเปิ้ลนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนอาสาสมัครอสม.ทุกๆชุมชนนะฮะก็ขอให้การจัดเก็บข้อมูลนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทางผมได้ไปร่วม กิจกรรมการประชุมชี้แจงขอหน้าที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลบ้านถ้ำนะครับซึ่งอันนี้ท่านนายกพิทักษ์ชนแข่งขันนะครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านถ้ำนะครับท่านได้ประชุมชี้แจงแก่ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านจากทุกหมู่บ้านในเขตเทศบาลบ้านถ้ำนะฮะเพื่อมารับทราบ การชี้แจงนะครับความจำเป็นที่ต้องมีการสำรวจข้อมูลทั่วประเทศในครั้งนี้นะฮะและเพิ่นได้กำหนดเอาวันตะวานี้เองนะครับวันศุกร์ที่ตะวานี้เองนะครับวันศุกร์ที่7นี่เพิ่นได้มีการประชุมผู้จัดเก็บจากเขตเทศบาลดอกคำใต้นะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ ทั้งสอง เทศบาลเมืองทั้งสองแห่งเป็นอย่างสูงนะครับในรายการฟังสบายแห่งนี้นะครับ ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านนะครับ คือคุณ สุวรรณานะครับวงศ์ประสิทธิ์นะฮะท่านประธาน สตรีอำเภอดอกคำใต้แล้วก็ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนนะครับคุณสุจิตาพิเคราะห์นะครับนักวิชาการพัฒนาชุมชนที่ได้มาร่วม ให้ข้อมูลดีๆให้กับท่านผู้ฟังได้รับทราบข้อมูลข่าวสารของอำเภอดอกคำใต้วันนี้ขอขอบคุณและก็ขอนำรายการ ฟังสบายสไตล์พัฒนาชุมชนจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับในเสาร์นี้นะครับขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณครับ
เจ้าสวัสดีเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ช้าไปหน่อย ลืมคำว่าคอยเลยหรือคนดี นั จากวันให้